สวัสดีสมาชิกชาวอินดีมทุกท่านครับ เวลานี้ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ครับ และส่งท้ายปีเก่าที่กำลังจะมาถึงนี้นะฮะ 2565 เรียกได้ว่าเป็นปีของเราชาวอินดีมนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่มุ่งมั่น ขอให้ทุกคนสามารถก้าวข้ามผ่านทุกๆอุปสรรคครับ และขอให้เราจับมือกันครับ เดินทางร่วมกันมุ่งหน้าเข้าสู่อินดีมพันล้านพร้อมๆกันนะครับ ยังมีความท้าทายรอเราอยู่ครับ และผมเชื่อว่าเราพร้อมอยู่เคียงข้าง และผมก็เชื่อว่าเราจะเคียงข้างกันและกันครับ อะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆ อะไรที่เป็นสิ่งท้าทาย อะไรที่เป็นอินโนเวชันอะไรที่ทำให้พวกเราทุกคนอินดีมประสบความสำเร็จ พวกเราจะทำครับสำคัญอย่างเดียวนะฮะ ขอให้ทุกคนอย่ายอมแพ้ครับ เราตั้งใจที่จะเป็นอาชีพที่ 2 ธุรกิจที่ 3 เป็นกระเป๋าตังค์อีกกระเป๋าหนึ่งให้กับทุกคนครับ เพื่อให้ทุกคนมีรายได้นำไปดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว และทำตามความฝันให้เป็นจริงครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมอยากให้ทุกคนฮะมีอาชีพที่ 2 มีรายได้ที่ 3 ครับ แม้ว่าจะไม่ใช่อินดีมก็ตามครับ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงก็คือนวัตกรรมของโลกใบนี้ครับ เขากำลังจะก้าวไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก้าวตามทันหรือเปล่า และปี 2565 นี้ครับ ผมเชื่อว่าจะเต็มไปด้วยความท้าทายครับ เรื่องที่เราไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ โอไมครอนหรือโควิดที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะเข้ามาอีกระลอกก็ได้ครับ แต่สำคัญที่สุดครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะจับมือกันไว้ครับ และมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จด้วยกันครับ ขอให้ทุกท่านเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวอินเดียทุกท่านครับ ก็ปีที่แล้วปี 2564 เราก็ประสบกับ ปัญหาโควิดระบาด แต่เรา พี่น้องชาวอินเดียทุกคนก็ฝ่าฟัน แล้วก็ผ่านมันมาได้ ผมก็ เชื่อว่าในปี 2565 ในปีนี้ครับ แม้ว่า จะมี โควิดระบาดอีกระลอก ใหม่ระลอกต่อไปหรือระลอกใดๆผมก็เชื่อว่า พี่น้องชาวอินเดียทุกท่านจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ ดังเช่นที่ผ่านมาครับ ก็ ปี ใหม่นี้ก็ขอ อวยพรนะครับให้พี่น้อง ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับรวมไปถึงครอบครัวของ พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ ขอให้ร่ำรวยมีเงินใช้เฮงๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดนะครับแล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่พี่ๆสมาชิกทุกท่านได้ตั้งเป้าไว้ในปีนี้นะครับ พวกเรา บริษัทอินดีมกรุ๊ปก็จะตั้งใจ ทำทุกอย่างให้ ราบรื่น ให้พี่น้องทุกท่านได้นำอุปกรณ์ต่างๆที่เรามีนำไปใช้ เพื่อให้ทุกท่านทำงานได้ง่ายขึ้นในปี 2565 ในปีนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ วันนี้เนื่องในโอกาสปีใหม่ อยากจะอวยพรพี่ๆน้องๆอินดีมทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคน มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับทั้งครอบครัวเลยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคน ถูกหวยนะครับรวยๆทุกงวดเลยนะครับ และขอให้ทุกคนสำเร็จกับอินดีมนะครับ ตามเป้าหมายนะครับก้าวเข้าสู่พันล้านไปด้วยกัน นะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลย ก็ ปีหน้านะครับ ก็รับรองขอสัญญาว่าจะเอาสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาฝากทุกคนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีเซอร์ไพรส์เนี่ยต้นปีเลยนะครับ คอยติดตามนะครับ ก็ ที่เหลือก็ อยากให้ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยคิดว่าโควิดอาจจะมาอีกระลอกนึงนะครับโอไมครอนก็แต่ว่าใครที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไป booster เข็ม3นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ฉีดนะครับ ก็รีบฉีดซะ นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนในฟันฝ่าอุปสรรค ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราก็ test จากสิ่งที่ผ่านๆมานะครับ ขอให้ทุกคนก้าวเข้าสู่พันล้านไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ผมโอมนะครับ เป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารของบริษัทอินดีมนะฮะ ในคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะเป็นหนึ่งในทีมนะครับ ที่อยากจะมากล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับ พี่ๆทุกท่านเลยนะฮะอยากจะอวยพรครับพี่ๆครับ อยากจะให้ทุกๆคนมีความสุขนะครับ อยากจะให้ทุกๆคนมีความสำเร็จนะฮะแล้วก็มีสุขภาพที่ดี ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ของช่วงวิกฤตโควิดอยู่นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยการ์ดไม่ตกนะฮะดูแลสุขภาพนะครับ ยิ่งตอนนี้นี่เชื้อมันค่อนข้างกระจายง่ายนะครับ ก็ดูแลสุขภาพพยายาม work from home ให้ได้มากที่สุดก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าก็ยังคงที่จะโฟกัสในสิ่งที่พี่ๆทำอยู่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวนะครับ หรือว่าธุรกิจอินดีมก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะ work from home แล้วก็สามารถสร้างรายได้ที่ดีได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับใน ปี 64 ที่ผ่านมานะครับ อะไรไม่ดีเนี่ยเราอย่ามาเก็บไว้กับตัวนะครับ เราทิ้งมันไปนะครับอะไรดีๆเราเก็บมาไว้เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปในปี 65 นี้ แล้วก็ลองตั้งเป้าหมายกันดูนะครับว่าต้นปีนี้นะครับเราลองตั้งเป้าหมายดูนะฮะว่าปี 65 นี้สิ่งที่เราอยากได้ในชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ลองเขียนออกมาแล้วเริ่มทำมัน เริ่มทำงานตั้งแต่วันที่ 1 ผ่านไป 365 วัน แล้วเรามาดูสิ้นปีกันอีกทีหนึ่งว่า ถ้าเราทำงานอย่างหนักตลอด 1 ปีนี้ ผมมั่นใจครับว่าต่อให้ไม่ได้ผลลัพธ์ 100% อย่างที่เราเขียนไว้ตั้งแต่วันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดมันได้สัก 50 60 70% เนี่ย มันยังดีกว่าที่เราไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในธุรกิจอินดีมหรือเป้าหมายชีวิตของพี่อื่นๆเนี่ยนะครับ ก็อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยทำมันออกมาเขียนมันออกมา แล้วพยายามเดินตามความฝันเดินตามวิธีการนะฮะแล้วก็เดินตามเป้าหมายชีวิตนะครับของเราที่เราต้องการนะครับ สุดท้ายอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดี แล้วออกไปลุยงานกัน ออกไปทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จกันนะครับ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ครอบครัวอินดีมของเราทุกคนนะคะ สมาชิกทุกๆคนเลยนะคะ ก็ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจที่ต้องการกันทุกคนเลยนะคะ ใครที่ตั้งใจอะไรไว้ คาดฝันอะไรไว้ มีเป้าอะไรที่ใหญ่แค่ไหนนะคะ ขอให้พิชิตเป้าหมายแล้วก็สำเร็จกันทุกคนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีเนาะ แล้วก็ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีเชื้อโรคอยู่รอบตัวเรานะคะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ Product ของอินดีมก็ช่วยเราได้นะคะ อยากให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ ส่วนปีหน้านะคะ อินดีมก็ยังคงอยู่เคียงข้างทุกคนไปแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญจะมีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆแน่นอน ก็รอติดตามกันนะคะพวกเราทุกคน เจอกันใหม่ปีหน้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ